ห้องแบบ เจ็ดสิบ ตารางเมตรนะครับ Two bedroom นะ ที่ The Embassy Wireless นะครับ เป็นห้อง combine นะ จริงๆแล้วก็คือเอา สามห้า สองห้องมารวมกัน แล้วสวยเลยเพราะว่าหน้ากว้างนะ เปิดเข้ามาแล้ว living room มันกว้างนะครับ อันนี้เขาจัดแบบใช้แนวกว้างให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็จะเห็นว่าทีวีอยู่ตรงติดกับหน้าต่างนะ เป็นการจัดวางที่พิเศษนิดนึงนะครับ แต่เราจะจัดวางอย่างนี้ก็ได้ หรือจะจัดวางตามมาตรฐานก็ได้นี่แล้วแต่นะครับ พื้นที่ living ดูกว้างดีนะ เจ็ดสิบ ตารางเมตรได้ living ที่ feeling ดีเลยนะครับ พื้นเป็นกระเบื้องนะครับ <coughs> ผนังนี่เขาก็เลยกรุไม้นิดนึง แต่ห้องจริงๆก็น่าจะเป็นผนังเปล่านะครับ ตัวทีวีเนี่ยระยะดูทีวีถ้าวางแบบเนี้ยระยะดูทีวีก็โอเคนะ โซฟาเขาก็จัดเป็นโซฟาแบบสามารถเลื่อนเลื่อนเบาะนี่ได้ ถ้ากินข้าวก็เลื่อนเบาะหนีออกมา ถ้านั่งดูทีวีก็เลื่อนเบาะเข้าไป <coughs> ก็เป็นโซฟาที่เก๋ด้วยนะครับ สิ่งที่ได้มาในห้องก็อย่างชุดครัวนะ ชุดครัวก็ค่อนข้างยาวนะครับ เตาสี่หัว ซิงค์สองหลุมนะฮะ มีตู้รองเท้ามีอะไรให้นะ ผมว่าสิ่งที่เขาให้มาก็เพียงพอกับการอยู่แบบ Family นะครับ ห้องนี้ก็จะมีช่องแสงสองช่องนะฮะ ก็เป็นระเบียงนะ เป็นระเบียงออกไปทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่จะจัดห้องแบบไหน จัดแบบนี้ก็มีความเก๋ไก๋ดี อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้อง master ก่อน อ๋อ แอร์ก็จะเป็นฝังฝ้าแบบนี้นะครับ พาไปดูห้อง master นะครับ จริงๆห้อง master กับห้องนอนสองเนี่ย ขนาดใกล้ๆกัน ห้อง master ก็ใหญ่เลยแหละนะครับ วางเตียง king size ได้สบายๆนะ อย่างนี้เป็น king size เลย เป็นแล้วที่สวยนะ ผมว่า king size แล้วก็ต่อด้วยตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้ามีสามบานนะ ส่วนสเปคกระจกนะครับ ก็จัดเต็มนะ กระจกก็ไซส์จากพื้นถึงฝ้า เกือบถึงฝ้านะครับ เกือบสุด แต่ก็ถือว่าสุดแล้วแหละ ถ้าแบบนี้นะครับ ระยะปลายเตียงก็โอเคนะ เดินได้นะครับ ห้องน้ำนะ มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำนี้ได้อ่างอาบน้ำนะครับ แต่เป็นอ่างอาบน้ำบวกกับ shower เข้าไปรวมกันนะ สุขภัณฑ์ก็เป็นแบบแขวนนะครับ เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ โอเค เพราะว่าพื้นที่ห้องนอนถือว่าดูโปร่งดูกว้างดี แล้วก็ได้กระจกบานใหญ่นะ มันก็ดูสวยดี เดี๋ยวไปห้องนอนสองนะครับ ห้องนอนสองก็พื้นที่ก็ยังดีอยู่ <coughs> นะครับ พื้นที่ดี อันนี้เขาวางเตียง ห้า ฟุต แต่ว่าจริงๆแล้ววาง หก ฟุตได้สบายๆนะครับ เนี่ย มีโต๊ะทำงานโต๊ะอะไรตรงนี้ได้อีกนะครับ กระจกก็สเปคเดียวกัน เป็นกระจกกับสุดฝ้านะครับ สูงดี สเกลดีเลย ห้องนี้เป็นห้องที่สเกลดีมาก เหมาะสำหรับอยู่เป็น Family นะครับ <coughs> ตู้เสื้อผ้านะครับ ก็มาจบกับใต้หลืบแอร์ให้นะครับ ผมว่าขนาดใช้ได้เลย ห้องนอนเล็กก็ยังดูโปร่ง สำหรับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่สองนะ ก็จะเข้าได้จากทั้งทางห้องนอนกับทาง living room นะฮะ ก็จะเป็นโซน shower แล้วนี้ แล้วก็เป็นอ่างล้างมือสุขภัณฑ์นะครับ นี่เป็นสุขภัณฑ์ห้องที่สองน่าเป็นธรรมดานะ โอเค ประมาณนี้นะ ผมว่าความเจ๋งมันก็คือการบิดมุมของตรง living นี่แหละนะครับ ทำให้มันได้ห้องแบบใช้ feel ความหน้ากว้างได้เต็มที่นะครับ เป็นไอเดียนะ แต่เวลาแต่งก็อาจจะทีวี โซฟา โต๊ะกินข้าวก็ได้นะครับ แล้วก็แล้วแต่จะทำยังไงนะ